กันหน่อยคุณผู้ชมฮะอยากจะเอาเรื่องนี้มาเตือนภัยแล้วก็มาสอบถามในเวลาเดียวกัน
ค่ะ
ผมถามคุณมิ้วคุณปิงเลยก็แล้วกัน
ทำไมคะ
ถ้าสมมติว่าเราจะไปซ่อมแบบเหมือนก็กุญแจเนี่ยมีปัญหา
เออๆ
อย่างรถมอเตอร์ไซค์นะมัน
อืม
ๆค่ะ
มีปัญหาถ้าไปซ่อมแล้วจ่ายไป สี่พัน กว่าบาทถือว่าแพงไหม
แพงดิ
อุ๊ยแพง
ดิ ดิฉันเคยจ่ายแค่หลักร้อยอะสมมติเวลาลืมกุญแจคอนโดอะค่ะเวลาเรียกพี่ช่างเขามา
อืม
เขาคิดไม่เกิน ห้าร้อย บาทนะคะ
อืม
อา
แล้วถ้าน้ำแอร์หยด
อา
เออ ๆๆเออ
แล้วก็ไปซ่อมให้ให้ช่างมาซ่อม
ๆ
อา
เออ
ปรากฏว่าจ่ายไป สองพันเจ็ดร้อย แพงไหม
เฮ้ย แพงสิ
แพงมาก
อา จากประสบการณ์ผมเนี่ยผมก็บ่อย
เออ
ๆ อยู่เหมือนกันประมาณสักครึ่งปีมาแล้วน้ำตก <chuckles> ไห่ลมาจากแอร์แล้วเรียกช่างมาซ่อมก็ไม่ถึงหลักพันน่ะ
เออๆค่ะ คะๆอืม ๆ
ไม่ถึงพันหลักร้อยด้วยซ้ำไปใช่ไหม
ค่ะ เออ
ใช่
นี่คุณผู้ชมฮะที่ปทุมธานีเหมือนกับว่ามีเพจข่าวถึงชาวรังสิตได้มีการโพสต์ภาพช่างแอร์ฮะโดยมีข้อความประกาศบุคคลอันตรายจำไว้ให้ดีก่อเหตุหลายรายการมากเกี่ยวกับการฉ้อโกงเรียกว่ามิจฉาชีพเลยก็ว่าได้ทางกลุ่มเนี่ยจะไม่ปิดบังใดๆนะฮะปิดบังใบหน้าใดๆอยากจะแจ้งความด้วยซ้ำไปก็แจ้งมาผู้เสียหายตอนนี้เยอะมากทางกลุ่มและผู้เสียหายกำลังรวบรวมพยานหลักฐานแจ้งความเพื่อดำเนินคดีท่านใดโดนบุคคลนี้หลอกลวงหรือว่าฉ้อโกงไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามสามารถรวมพลกันไปแจ้งความได้นะครับทีนี้จากการสอบถามนางสาวธิดารัตน์อายุ
อืม
ยี่สิบเจ็ด ปีบอกมาเมื่อวันที่ สิบสอง สิงหาคมอะกุญแจรถจักรยานยนต์ยี่ห้อ Honda Wave หนึ่งร้อยสิบเนี่ยนะฮะของตนน่ะมันพัง
ค่ะ
แล้วก็ได้ไปโพสต์หาช่างในเพจข่าวถึงชาวรังสิตนี่แหละ
อา
ก็ได้ผู้ก่อเหตุเอง inbox เข้ามาแล้วก็บอกว่าเป็นช่างจะมาซ่อมรถให้ซึ่งตนคิดแล้วว่าไม่น่าจะเกิน สองพัน หรอก
อืม
ค่าซ่อมเพราะเปลี่ยนแค่เบ้ากุญแจเองอะแม่ซ่อมเนี่ยปรากฏว่าซ่อมเสร็จโดนไปเท่าไหร่รู้ไหม
เท่าไรคะ
สี่พันห้าร้อย บาท
โอ้โฮ
โอ้โฮ ซื้อประตูใหม่ได้เลยอะเอาจริง
นี่
ๆนะ
นี่ปรากฏว่าผ่อนรถคันใหม่ได้เลยนะ สี่พันห้า
นั่น
ใช่
ร้อยบาทเนี่ย
สิ
ค่ะ
ตนเองก็จ่ายเป็นเงินสดเพราะว่าอยู่คนเดียวและเขาก็ไม่ได้ชี้แจงอะไรละเอียดอะไรมากนะฮะบอกแต่เพียงว่าเป็นอะไร
เออ
แอล อี ดี ราคาแพงราคา สองพันห้าร้อย บาทปรากฏพอแฟนเลิกงาน
อืม
มาถามว่าเธอเปลี่ยนไปเท่าไหร่อ่ะเนี่ย
ค่ะ
เออ อะไหล่อะไรอะ
เออ สี่พันห้าร้อย บาทเธอ๊
โอ ย
บ้าเหรอปกติมันหลักร้อยเองนะ
ค่ะ
อา
โดนหลอกแล้วโดนหลอกแล้วหลังจากนั้นก็เลยไปแจ้งความฮะไปฟังเสียงพี่เขาหน่อยแล้วกันฮะ
หนูก็คิดไว้แล้วว่าน่าจะไม่เกิน สองพัน บาท
ครับ
เออแต่พอซ่อมเสร็จเนี้ยค่ะเขาคิดค่าบริการหนู สี่พันห้าร้อย บาทโดยที่
สี่พันห้าร้อยบาท
ใช่ค่ะ โดยที่ไม่ได้ชี้แจงรายละเอียดว่าค่าอะไรเท่าไหร่ แล้วก็แจ้งแจ้งหนูแค่ว่าไอตัวอะไหล่ที่ซื้อมาค่ะ
ครับ
ราคา สองพันห้าร้อย บาท
ครับ
ใช่ แล้วก็บอกกับหนูว่ามันเป็น แอล อี ดี นะ มันเลยแพงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ค่ะ แล้วตอนนั้นหนูก็พูดตัวคนเดียวอ่ะพี่ไม่รู้จะปรึกษาใครแต่เราก็ตกใจในราคานั้นอะณตอนนั้นอะใช่ แต่พอทีนี้แฟนหนูเลิกงานมาหนูก็ปรึกษาเขาว่าเนี่ย เปลี่ยนเบ้ากุญแจเนี่ยมัน สี่พันห้าร้อย บาทเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่นะอะไรจริงๆอ่ะมันราคาแค่แบบหลักร้อยบาทอ่ะ
แรกนะฮะที่เอามาให้ดูกันคุณผู้ชมไปซ่อมกุญแจรถจักรยานยนต์ สี่พันห้าร้อย บาท
ค่ะ
ผ่อนผ่อนมอไซค์คันใหม่ได้เลยนะ
ได้งวดหนึ่งอะ
เออในงวดหนึ่งอะ
อา
มาดูอีกหนึ่งกรณีคุณผู้ชม คุณวีรยุทธ์อายุ สามสิบหก ปี บอกว่าแอร์ที่บ้านน่ะน้ำมันหยดนะก็เลยไปโพสต์หาช่างฮะในเพจ
อา
อา
เดียวกันเลย
อา
เพจข่าวถึงชาวรังสิตต่อมามีนายชัยวัฒน์เนี่ยนะฮะ inbox กลับมาหาตนเอง บอกว่าพี่ได้ช่างหรือยังอะ
ค่ะ
อา
ก็เลยโทรกลับไป และเขาก็มาซ่อมให้ แต่ไม่รู้ว่าทำอะไรบ้าง
เดี๋ยวนะ ตะกี้นั่นคือซ่อมอะไรนะ กุญแจ
กุญแจรถมอเตอร์ไซค์
ซ่อมกุญแจมอเตอร์ไซค์
อันนี้ซ่อมอะไรนะ
ซ่อมแอร์
ซ่อมแอร์
โอ้ เก่งจังเลย
เออทำได้ทำได้ทุกอย่างซ่อมได้ทุกอย่าง
น้ำมันหยด เออ นี่ฮะก็เหมือนกับว่าน้ำหยดก็โทรคุยกัน
อา
แล้วก็มาซ่อม ปรากฏว่าไม่รู้ทำอะไรบ้าง แต่เห็นว่าเอาผ้าขี้ริ้วอะเหมือนไปอุดไว้เฉยๆอะ
อืม
ฮะ
ไม่ได้ซ่อมอะไรมากมายเอาผ้าขี้ริ้วไปอุดไอ้ตรงที่มันรั่วอะ
เออ
ผ้าขี้ริ้วด้วยเหรอ?
อ่าแล้วเมื่อซ่อมเสร็จเรียกเงินเท่าไหร่รู้ไหม
เท่าไรคะ?
สองพันเจ็ดร้อยบาท
โอ้โฮ
โอ้โฮ
ปรากฏว่าหลังจากนั้นน่ะ
เออ
ไอเอาเอาเอาไอ้เนี้ยมันเอาไปอุดอ่ะมันก็ได้แป๊บเดียว
อา ใช่ไง
แล้วมันก็พังลงมาอีกคุณผู้ชมฮะ
แล้วมันก็รั่วอีกไง
มันก็รั่วอีกปรากฏว่าไปโพสต์ในกลุ่มเพจข่าวถึงชาวรังสิตคนมาคอมเมนต์เต็มไปหมดเลยคุณชัยวัฒน์แม่งหลอกแล้วคุณโดนหลอกอีกแล้วเนี่ยก็เลยไปแจ้งความเหมือนกันเลยคุณผู้ชมฮะไปฟังเสียงฮะ
อืม
แอร์ที่บ้านผมมันน้ำมันหยดใช่ไหมพี่ผมก็เลยไปโพสต์ในกลุ่มกลุ่มชาวรังสิตอะว่าตามหาช่างแอร์แล้วก็ไอคนที่ชื่อชัยวัฒน์เนี่ยเขาก็เข้ามาเม้นบอกว่าได้ช่างแอร์หรือยังผมก็เลยโทรกลับไปมาล้างแอร์ตอนแอร์น้ำมันรั่วแล้วเขาก็มาทำทำอะไรเงี้ยพี่แล้วก็สุดท้ายก็คือตอนตอนทำเสร็จเนี่ยผมไม่รู้ว่าเขาเอาผ้าคีริ้วไปอุดเอาไปอุดไว้เฉยแต่ไม่ได้ไม่ได้ซ่อมอะไรเหมือนจะมีทำเหมือนเป็นการรื้ออะไรของเขาอะแล้วตอนซ่อมเสร็จอะเขาก็ไม่เรียกเงินผมสองพันเจ็ดร้อยบาทตอนหลังอะน้ำหยดใต้ผ้าเต็มเต็มปุ๊บมันก็เริ่มผ้ามันเอาไม่อยู่มันก็หยดมา
โอ้
เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจอีกแล้ว
แต่ละ แต่ละเหตุการณ์
คุณผู้ชมเอางี้คือตอนนี้ตำรวจยังจับตัวไม่ได้แต่เอามาเตือนภัยนะคะ
เออ
เวลาจะเรียกช่างซ่อมอะไร แนะนำให้ถามราคาก่อน
อืม
อืม
ตกลงกันก่อน หรือช่างบอกว่าต้องทำไปก่อน ยังกำหนดราคาไม่ได้ แต่บอกว่าเอาคร่าวๆค่ะพี่คะ คาดว่าจะเท่าไหร่จะได้เตรียมเงินถูก
เออ
ไม่เกินเท่าไหร่
อืม
เป็นการจำกัดเบื้องต้นไว้คุณผู้ชม
แล้วไปลองถามหลายๆเจ้าเปรียบเทียบราคากัน
เออ
ใช่
ถูกต้องนะ
ๆ ๆ ๆ
อืม
อ่ะ เอานี้มาเตือนภัยกันจริงๆค่ะ